只有三寸土中二月花。
อืม หนูมาหาพ่อดีๆมาพ่อจะพาชี้มาชี้พ่อจะเอาอะไรมาหามาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาหาพ่อดีๆมาพูดให้พ่อฟัง พ่อไม่เข้าใจมา มานี่ โอ้ย เอิ่นแต่พอแต่ว่าบ่เอาทั้งยัง หนูเขียนฝั่งขวาค่ะไม่เอาไม่เอาฝั่งนี้เออถูกต้องค่ะ ผมเจ้าเป็นอย่างนี้มัดอย่างบ้างหรือเปล่า
ไม่ ไม่มา
มัดจักหน่อยแน่
ไม่เอา
ผมบ่ได้งามปานนั้น มีเครื่องเป่าผมบ่ล่ะอยู่นี่
บ่
ครับ หนูจะเอาอะไรหนูมาหาพ่อดีหนูอย่าเรียกแต่พ่อหลายลุกขึ้นมาดีๆเร็วๆใส่ใจตั้งใจลุกขึ้นมา
เดียว อย่าเป็นคนที่ อย่าเป็นคนงอแง
<laughs> บอกใครเนี่ย
โตเกียว
พูดเก่งให้บอกน้องก็ได้น้องฟังไหม
บอกเหมือนแม่นุ่น เนี่ยระบายอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
อย่างเงี้ยระบายอย่างนี้ ระบายอย่างนี้ ส่วนหนูก็จะระบาย พอหนูจะระบายให้ทั่วมันก็จะเป็นสีดำเลย
จะเอ๋ <laughs> จะเอ๋ จะเอ๋ ปึ้ง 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 ลูกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้นก็คือน้องอะไรครับน้องโต อะไร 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 โต เก็บไว้เอาไว้นั่นแหละ โตโยต้า โตเกียว โตโตโต โตโตโต โตโตโตเร็วๆ หัวบอกกับปุ๊บ เอาหน่อยใกล้พ่อหน่อยใกล้พ่อโตโตโต
ไม่
โอ้โอ้ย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 
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ยโอ้ย
ไม่
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆใส่ดีๆ
เอา
ในตาเดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งรู้ในตากะสิเอินแต่ว่า ค่ะมาค่ะลูกมา
พ่อมาระบายสีนะ
ไหนคะ
เว้ย
โอ้ยสวยมาก
ยังยังไม่ระบายแล้วอีกแล้ว
อะไร
บายอะไรนี้
หมดยางกินหมดยางเอาไหมพ่อมา
พ่อ
ไม่ถึงพ่อเลย
หมู
ไม่เอาอีกหรอ อิ่มแล้วเหรอครับ
อีกแล้ว
เต้นได้ไหมเดินนางเดือเดินนางเดือเร็ว
ระบาย
รูปพ่อเหรอ
อันนี้ลูกหมู
เขารูปดูเหรอ อาโชว์ เอฟ ซี เอฟ ซี ดู
หมูเด้งอะหมูเด้งหมูเด้ง
อารูปไตตานะคะ
ไม่ใช่หมูเด้ง
เอาหมูเด้ง
เด้ง ไม่ใช่หมู
เอ้าหมูอะไรคะนะ
หมูเด้ง
หมูเห็ด
หมูสับหมูสับ
หมู หมูอูด
อู หมูเด้ง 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 หมูเด้ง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  เกี้ยวชี้ลูกอมเหรอ
ไม่เอาลูกไม่เอามันนี่แล้ว
น้อง
ไม่เอาหรอกฟันจะผุหนูไปเอาทิชชู่ไหมหรอพ่อเช็ดปากให้น้องทิชชู่เปียกสีสีชมพูเห็นไหมคะ
ไม่เอา
เช็ดปากเฉยๆเช็ดปากซื่อๆปากมันแหละ
เย้ ไม่เจลเขารับน้ำจะโยน
เอา เอาไปเก็บพ่อด้วย อันเดียวพอ อ่ะ เชิญ เก็บปากให้มันมันเปื้อนหนอนเหรอเนี่ยโอ้ยหนอนเยอะมาก ดำๆนี่ไหม
พ่อวันนี้ วันนี้วันนี้วันนี้พาจะพาหนูกลับบ้านไหม พ่อวันนี้พาหนูจะ พ่อวันนี้พาพ่อวันนี้พา วันนี้พ่อจะพาหนูกลับบ้าน
เดี๋ยวก็ไปส่งตอนเย็นไง
โอเค
อืม
ไปละ
โอเค
ไปละ
อะไร ไม่เห็นอะไรไหน
ไปอะ
ไม่เอาหรอกฟันมันผุกินไปแล้วอันหนึ่ง กินเยอะไปก็ฟันมันจะผุก็จะเจ็บปาก
ไม่
ปากมันก็จะเหม็น
แล้วเราจะไปถอนฟัน
เออนี่ไงของพี่ในตาเนี่ยฟันพกผุฟันก็แมง
ไม่เอา เน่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 ไม่นะ พอดูนี่
สวัสดีนะครับ
พอดู
ติดโทรศัพท์พ่อด้วยหน่อย เอาไปทิ้งอยากพ่อไป
เน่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  เน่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 
สวัสดีครับผม นอนพากันนอนอยู่โซฟาด้วยวันนี้นะ แม่ตามาผมจะเข้าบลูก นิดเดียวได้บอ เขาบอกง่ายสิลูกไป เขาบอกง่ายก็ได้เทเดี๋ยวไปหายางให้
พ่อเป็น
ดียาง มัดผมให้หนูก่อนดิ
ไม่เอาไม่เอา
พ่อขอมัดนิดนึงได้ไหมไม่งั้นหนูจะไม่ได้เซอร์ไพรส์นะวันนี้นะ I have surprise to you
ไม่
มาเร็ว
ไม่มาใช้
มัดเดี๋ยวมันจะ ไม่สวยมัดนิดนึงมา
เอา
เร็วๆนิดเดียวมามามา โตเกียวมัดทั้งนั้นน่ะ
ไม่เอา
พ่อมัดทั้งนั้นน่ะ มาพ่อเอามาทั้งนั้น
ไม่เอาไม่เอาไม่หนูมาให้
มาพ่อมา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  ทำดีๆมา
มันให้เป็นไม่หนู
พ่อมัดแบบพี่น้องเอ้ยบอกให้มัดผมแล้วเอามาทำดีๆมา
ทำไงอ่ะ
ทำสิเอาเป็นเป็นเป็นช่างทำผมมาเลยวันนี้เลยลูกมีหวีไหม นั่นไงหวีนั่นนะ
เอาเอาหายไหนแล้วอ่ะ
เอาไหมพ่อหน่อยสิหวีนะ
ไม่
นั่นไง เอาถึงไหม
พี่ไปเอาให้
ถึงไหม ปากกาพ่ออยู่ไหนคะลูก
หนูหนูไว้ตรงนี้
เอาไหมพ่อเอามาคืนพ่อ มีไหมโอเค Thank you
แต่คือทำไมทำไมพ่อใส่อันนี้เข้าไป
อ๋อก็ใส่นี่เลย เอาไปมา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 ทำผมพ่อดีๆเร็วๆใส่ใจมา
หวีล่ะ
อ๋อนี่ไงหวีข้างบนกาแฟเห็นไหมน่ะ ในรองเท้าน่ะขาวๆน่ะเตะโทรศัพท์พ่อดิ เห็นไหมน่ะบีน่ะนะโอ้ยเตะอีดีไม่ไง
ใคร
เจ้าน่ะล่ะเตะโทรศัพท์พ่อนั่นคนหนึ่งเตะแล้ว เดี๋ยวอะไรลูกเออมา โตเกียวอย่าอย่าเตะไม่เอาโน่
ดูโน่
เอาเร็วๆทำดีๆมา
อยาก เที่ยวอ่ะ พ่อพ่อป้าจะดูวีพ่อก็จะมา
อืม
อะไรเองนะมิ
ทำดีค่อยๆทำค่อยๆมันเจ็บหัว เอาทำตัวเกียวตัดผมให้พ่อเราแต่เร็ว โอ้ยก็ไอตาโตเกียวซาลอนโอ้ย ทำผมอะไรเนี่ยทำกี่บาทครับ ช่างทำผมตัดผมให้กี่บาทเนี่ย
สิบบาทค่ะ
สิบบาทใช่ไหม
แถมฟรีได้นะคะ
ลดราคาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยโอ้
ได้ค่ะลดแถมฟรีได้นะคะ
โอเคค่ะเอาทำมาค่ะ ลูกค้าไม่มีตังค์เลยช่วยเหลือลูกค้าหน่อยเด้อ เอาผมสีสีดำได้ไหมคะเปลี่ยนสีหน่อยได้ไหมคะ เอาแบบว่า เอาทรงแบบหล่อๆได้ไหมคะ ช่างเรียนมาจากที่ไหนคะเนี่ยใครสอน ใครสอนช่าง
แม่ค่ะแม่แม่ผู้ชายวิชาค่ะ
ช่างจะตัดสวยไหมนะ ทำตัดทำออกมาตลก
ดูดูดูกัน
โอ้เอาอีกทรงหนึ่งเอาทรงนี้ไม่เอาเอาอีกทรงหนึ่งค่ะคนช่างเร็วๆค่ะ มามามาเอาอีกทรงหนึ่งอีกทรงหนึ่งมา
อันนี้จะคือ
อืมอืม เฮ็ดไปรวด โอ้เอา เอาเจ้า เออโอ้ยโอ้ยใครขี่หลังพ่อ โอ้ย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 ทำไมช่างมาขี่หลังลูกค้า ช่างอย่ามาแกล้งลูกค้าแบบนี้ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเนาะ เอาให้ดีๆ ช่างแต่ผมยังไม่ขี่หลังลูกค้าเว้ย
เดี๋ยวตัดผมให้
อ่าทำเลยครับ แต่
ทำแล้วเขาไม่ได้ตัดผม
เอาคนหนึ่งก็ตัดคนหนึ่งตัดคนหนึ่งก็ตีไง แต่
เขาหวี
ช่างช่างมีสองคนไง อ่ะแต่
มาเขา
อ่ะโอ้ยได้เคียงหูไปโอ้ย
อันนั้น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 ช่างแต่งหน้า
ยาเอ็ด ยาเห็ดหูพ่อลูก
ช่างช่างแต่งหน้า
เออเออเออเอาเอาเอา แต่ ตัวเรื่อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเข่าตาปะดิเป็นไง เอาดีขึ้นอย่างนี้แม่ลูกดีขึ้นแบบนี่แม่
อันนี้เหรอ
เออดีขึ้นเลย
ไม่ค่ะ
เฮ็ดไปรวด
เอ๊ะ
เฮ็ดแปดมันสวยอย่าไปเตะหมอนพอได้หมอนหมอน มาเตะตาหมอนเฮาพ่อใหญ่อันนี้ นัตตี้เนี่ยละบอก ไปติด
ได้ยัง
โอ้ยหล่อมาก
เหมือนเหมือนตอนเด็กๆอ่ะ
หล่อ หล่อไม่เป็นยาบันยัง
เหมือนเหมือนตอนเด็กๆเลยอ่ะ
อืม อันนี้หล่อไหมนี่
ไม่ไม่ดาวไม่
อันนี้หล่อไหมนี่
พ่ออย่าน้องอ่ะ
อันนี้หล่อไหมนี่ เอา
อย่าทำน้องทำน้องอ่ะ
มาเตะกล้องข่อยหลายพ่อใหญ่ตัวเกี่ยวเจ้านั่นนะ
นี่นะ
เอามาตีพ่อเนี่ยบัดนี้ มาเปียพ่อทำไมเมื่อกี้น่ะ
พ่อ พ่อดูนี่
เออเอาเห็ดไป มันเป็นรวดลูกอันนี้มันสวยมันงาม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้มันสวยมันงามทำไปรวด ตลกมากลูกค้า ลูกค้าตลกจริงๆ
ไง ก็ใส่ชุดนอนมาก็ตลกสิ
ลูกข่อยก็เรียกออกประเทศอยู่แบบนี้เอาหมุนแลนลูกค้าง แต่
อย่า ลูกพ่อ
ขออนุญาตหอมแก้มช่างตัดผมหน่อยนะ
ไม่ได้
ได้ไหม
ว่าอันอันอันนี้สีเขียวสีเขียว
เอาเห็ดไป
เดี๋ยวเปิดสีดำก่อน
เอาสีใหม่มา
เอาสีดำสีดำ
สีใหม่มา
สีดำสีดำสีดำใส่สีดำก่อนนะคะลูกค้า
ค่ะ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 ลูกค่ะ
ทิ้งก่อนนะ
โอเค เอาทำสิ เอามาทำผมให้พ่อสิ แต
สีมันจะดำนินึงนะคะ
่
เดี๋ยวจะใส่สีดำก่อนนะคะลูกค้า ขาจะใส่สีดำก่อนนะคะ
ค่ะ
ก่อนนะคะ ก่อนค่ะ นี่
โอ้ยเนาะ เป็นอย่างเนาะเจ้าเนาะ
แต่งก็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 แต่ง
ให้ดีดูให้ดีเอาให้ดี ทำไปเลยให้มันหล่อๆ
อันนี้เหรอ
รอแล้ววันนี้
ตรงนี้ยังไม่หล่อเลย
โอ้ย อีโตก ลูกค้าช่วยด้วยแม่ค้าโอ้ย พ่อค้าบุกแล้วนี่ช่างกับผมบุกทำไร โอ้ยโอ้ย
อย่าเกียวอย่าทำลูกค้า
ลูกค้าเป็นลมแล้ว
นะนะ ยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้ทำผมหัวเลย ไม่ได้ทำอะไรนะ
ลูกค้าหลับแล้วครับ โอ้ตีตะกล่องข่อยไว้อันนี้ก็ได้ ตีต้องข่อยโอ้โอ้เอาให้ดีๆโอ้ย
เสร็จแล้ว
อ่ะเนื้อหลังเราเป็นหมอนวดเหรอ มาใครใครใครนวดหลังให้พ่อมา
หนูจะมา
เดี๋ยวพ่อมาพ่อจะหมอนก่อนแป๊บนึง
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเอาหมอนก่อนเนี่ย
ขอ
เดี๋ยวเอาหมอนก่อนนี่ เออฮะ เราต้องเกี่ยวนวดหลังเดี๋ยวเราพ่อนอนลงก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงอย่างนี้ เอามานวดหลังใครมาใครอยากนวดเชิญเชิญเอาเห็ดเอาเลย
เดี๋ยวไปทางนู้นเดี๋ยวไปทางนู้น
บีบหลัง โอ้ยมาดีเถอะเนาะ
ไก่เค
มาดีเถอะเนาะมีคนมาบีบหลังให้เงินกับบริเซีย เอาเห็ดเอาลูก ผมบอกกับเป็นช่วงไปถูกไปทีไปแล้ว โอ้ยมาดีแท้เนาะมาสมทรงคาถอกคาเทื่อมสงเงินทรงค่ำแท้เนาะ
ขอ
อันนี้หมอนวดนวดสูตรอะไรคะแก้โรคอะไรคะ
ไม่รู้
แก้ปวดหลังไหมคะ อืม อันนี้นวดกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
อืมหก
ตีกล้องข่อยพญาเกี่ยวเจ้าตีกล้องข่อยอีกแล้วนั่นน่ะใช่น้อยนั่นน่ะ เยอะมากเยอะมากครับพี่เออเออเออ
ไม่เห็นดาบ
เห็นไหม อันนี้หมอชั่วโมงจักบาทเออถือตาความ ชั่วโมงละกี่บาทคะ
สิบเอ็ดบาท
ทำไมแพงจังลดราคาให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะแล้วก็แถมฟรีด้วยนะคะ
โอเค เอาตัวเกียวสระผมไม่พ่อเลย โอ้ยพอดี ปวดหลังพอดีเลยโอ้ยคำคุ้นถึงเราลูกไข่เนาะ ลูกคำลูกคุ้นแต่เนาะเออบีบคอบีบไอ้ทำนี้ไหม
พ่อน้องเปิด
เดี๋ยวเปิดดาควาย
ไม่ใช่เปิดหลัง